หลังจากหามาแล้วก็ได้ซ้ำนี่ละ ปลาค้อกั้งปลาดุกปลาค้อ
ไปถือเอา
ปลาเค็งก็มี
ใส่ยกให้เราถือ
พอดีมีบ้านเพชรกินเราพี่น้องซ้ำนี่ละ
ที่ง่ายว่าบางทีอันนี้
หาขึ้นมาได้ก็ได้หลายเนาะพานมีไส้เนาะ
นี่ครับปลาคอกั้ง
เฮาจะมาเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
เพิ่นว่า
มึงนะ
เพิ่นสิต้มเพิ่นว่า
เฮ็ดสูตรใหม่
ต้ม
ต้มสูตรใหม่
สูตร
สูตรใหม่
ว่าซั่นเนี่ยแผง
ต้มสูตรใส่
มึงป้า
ครับแผงแผง
สมุนไพร
แผงนะแผงเป็นแดงๆพี่น้องมึงนะ โอ
ของแท้
้ ของแท้ได้พี่น้องเลย
จากกำลังแท้
ของเทของเท
เต็มเลยพุ่นน่ะมีแต่ขอพากอก
โอ้พุ่นน่ะต้น ผู้
คอกั้งล้วนๆ
โย่ได้หลายเติบตัวไม่ใช่ละมั้งปลาดุกว่าท่านนั่นเด้อ
ได้หลายเนาะพุ่นน่ะ อุ้ยวางปลาคอกั้งชัดๆเนาะพานมีไส้เฮา
ที่ปลาทบแทนว่าปลาดุกว่าท่าน
ปลาคอกั้งวางปลาคอกั้งครับนี่ฮะ
เงียงมันยัง
แม่นเบิดเลยตัวไหนนี่
นี่สุยาง
หามาแล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะพันจบ
สิทำอาหารพี่น้อง
มันเป็นจะเฮ็ดสูตรนี่หยังโอ้ยมึงนี่ปลาคอกั้งตัวนี้มึงนะแผงแดงที่ครึ่งได้มั้งนะมึงนะมันสั่นถลากอยู่เด้อมึงนะ
พี่เดี๋ยวมันจะกัดกันพี่น้องมันจะพึ่งกัดกันเลย
เออ พึ่งสั่นถลากเลยคอกั้ง
ปลาเล็กปลาน้อย
อันนี้ตัวน้อยๆพี่น้องนี่คอกั้งตัวน้อยมันสิเอาไปปล่อยสัตว์ ตัวเรียกตัวใหญ่เฮ็ดกินพี่น้องมีแต่ปลาคอกั้งล้วนๆเลยนี่ ก่อไฟพี่น้อง
โอ้ยสิดังไฟติดเนาะบัดนี้เนาะ ใครอยู่มื้อนี้ลมบ่มีมื้อนี้
อันลมมีคือมื้อวานนี่เนาะพานมีไซ
เมื่อวาน โอ้บ่ได้เมื่อวานนี่
ลมแห้งแห้งพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ เครื่องพี่น้องเอ้ยนี่ พริกใส่เนาะพานมีไส้ พริกใส่แล้วก็
เอา พอแล้วครับมันขี้อันนั้นโทษ
แล้วก็ซอย
ซอย คาครับ
ธนาคารลงไปเนาะ
เพียงมันมีไส้บ่ลุงไส้
ซอยอัน ตะไคร้ลงไปอีกเนาะพานไม่ใช่
นี่ครับนี่
เพียง
ตะไคร้เนาะข่าบักพริกลงไปพี่น้อง
ปลายมันนี่เอาไว้ใส่อีกต่างหากอีก
ใส่ต่างหากมันบ่
ปลายมันจงไว้อีก
โอ้ยนี่ฮะ บวบนี่ว่าสิมาหนึ่งว่าสิหนึ่งแกงสิปลานี่ ที่ได้แกงบ่ปลา
ข้างหมอพี่น้อง กินแบบลูกทุ่ง <laughs> บ่มีหยังเคียงก็ได้เอานี่ใส่พี่น้อง ข้างหมออยู่
เป็นจะเสียบอยู่มันต้องคลุกคล้นอยู่เนี่ยเครื่องแกงเนี่ยมันต้อง ใส่ครกเนี่ย
อันนี้เพิ่มลงอีก
เพิ่มมาอีก เอาเครื่องมันหลายๆนะจังหน่อยนึงมันอันนั้น
เอาตะไคร้เอานอกคาลงไปอีกเนาะพาดมีไส้หอมค่ะขนาดเครื่องมันพี่น้องเดี๋ยวนี้ ผงชูรสลงพี่น้อง
พอแล้ว พอแล้วสรุปอ่ะ
เกลือก็ลงอีก
เดี๋ยวหัวล้าน เกลือลงแล้ว
น้ำปลา
เย็นหัวล้านพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้ำปลาลงได้ พอแล้วบ่
ผงชูรสเกลือน้ำปลาลงไปแล้วพี่น้อง
ประมาณ เรียบร้อยพี่น้อง เทใส่เลยพี่น้อง
ใส่เลย
ปลา ก็กั้งพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย โอ้สุดยอด เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
เป็นจะกินแท้ไหมเดียดปุโผล่เลย
เดือดอยู่กูด่ะปลา
โอ้
แต่มันควรเห็นหุงอยู่พี่น้อง
ต้มแต่ปลาคอกั้งอย่างเดียวพี่น้องนี่
หมูแดงใช่ครับไม่ใช่ พักเลยบานจวดเลยบัด ไม่เป้งไม่เป้ง
ที่ว่าไอ้พ่อไม่บ่
โอ้ไม่เป้งโอ้เฮียบัน
เพราะมันไอ้
กูด่ะแม่เป้งไข่ไข่พี่น้องไข่
ฝนตก ไข่แล้วมันมีไข่เลย
ไข่เฮีย ไข่ไข่พี่ไส้
ปลาไข่ใหญ่พร้อมตอนนี้ไหม
กูด่ะ
แต่เขาคอยมาทางมันไม่ได้
นี่ใช่กูด่ะเต็มอยู่
มีแต่ไข่ไอ้แม่ดำมันไข่ภาค
ไข่บัวแดงพี่น้อง พี่น้องไข่ใหญ่เต็มอยู่พี่นะ
หน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะ
จอดสุกแล้วสุกแล้ว ชิมก่อน
เป็นไง สุดยอดเป็นบ่
คือกำลัง
อืม
<laughs> คือกำลัง เนี่ยว่าเดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บแซ่บยอดเลย
เดี๋ยวเฮ็ดหยัง
เอาไปใส่ จางนิดหน่อยนึงจางนั้นแหละ เรียบพอดี
บาดมันเย็นมันฉีเข้มเลยนะ
จางน้อยเดียว เจ้าจะบ่จางหรอปะ
โอ้ พอดีนัวๆหวานหวานไข่มดแดงพร้อม
อย่าเลย คุณไป แม่นแหละ
เป็นไรพานไม่ใส่พอดีเป็นบ่
โอ้พอดีครับพอดีพอดีพอดีครับ
พอดีเป็นบ่
จางจางน้อยเดียวขันจางมันว่าพอดีอยู่หั่นนะ
เดี๋ยวเพื่อมันเย็น ต้องปรุงก่อนครับประธานนี่เพราะว่ามัน
แต่ที่เดี๋ยวหมอพานไม่ใส่นี่
ได้ที่แล้วครับ
ยกไปกินในนอกแบบนี้เนาะ
เพราะว่าต้อง ปรุงก่อนครับเพราะว่าเนื้อมันสิเปื่อยเพราะปลา
เออใส่หอมลงไปนี่
ใส่หอม
ตำแก้วพี่น้องเลยนี่
ต้มลำเลย แจ่วม่วงใส่อันใส่เจียวพี่น้อง มันไม่ใส่หลังต่ำเจียว มันไม่ใส่
สูตรใหม่ล่าสุดว่าซั่น
สูตรพันไม่ใส่นะ
ตำเจียวใส่ ตำเจียวใส่หมกม่วงพร้อมว่าซั่นบัดนั้นเพิ่นว่า
ผัก
ผมไม่ดีพี่น้อง ต้มปลาแซ่บครับ
อันนี้ก้อยไข่มดแดงพี่น้องนี่
อันเดียวมันเบาเหรอ
เอาหลาย ภาษาแม่
บ่มีใช่บ่
บ่มี
ตรงนี้
แสดงว่าไปเอาแล้วเสมอนะ
เอาตัวไหนนี่ใช่
โอ้ห้างแม่หมากใหญ่ตัวนี้
ป้าไข่บักหลายได้พี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ
ไข่ตรงอยู่ได้ไข่ตรงอยู่เนาะพุ่นน่ะ
ไข่ตรงเนาะ เนี่ย
เขาอยู่แต่ว่าหักเอา
เตี้ยพัน มีแต่ไข่ไง
เบิ่งก่อน
ไหน
แม่กับพ่อแม่
เป็นได้ผ่านมีไส้ ป้าแม่มันหลายตัวนี่แม่
โอ้ได้อยู่ได้
มีแต่
ทั้งแม่
อยู่ได้
แม่มัน
ได้อยู่ข้างบนนั่น
ได้อยู่
มีแต่แม่มัน
แม่มันหลาย
ไปเบิ่งหาพ่อดิ
คนละห้างบ่นี่ฮะ
เออสองห้างเลยห้าง
นี่ทางนี้ทางนี้ทาง
โอ
นึงเด้
นี้
้มาห้างนี้เอาห้างนี้บ่
เออห้างอะไรเด้ห้างอันเดียวกันมันเกี่ยวกัน
โอ้ตายบ่แดงบ่นี่เอาพอออกมา
โอ้ เบิดแล้ววะ
ออกมาพอละ
ตายไม่ใช่
เขาว่าสุดยอดฮะ
อู้หางมดแดงหางบางแง่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เออ
สิมีไข่บ่มีไข่รุ่นกันพี่น้องพุ่นอู้ยเต็มเลยพุ่นน่ะ
เอามา
เบิ่งดูประธานนี่
เตรียมคน
ไปกันละพันไม่ใส่
เบิ่งดูพอ
ป้ามีแต่แม่เว้ย
บ่หลายปานใด
เนาะมีแต่แม่หลายแท้พุ่นน่ะ
มีหลายไม่หลาย
ป้ามีแต่แม่พุ่นน่ะ
ยังบ่ได้เข้า
พุ่นน่ะ
บูมีแต่แม่
ป้าต้ม
สมุนไพรก็เยอะแยะ
ปลาคอกั้งชัดๆได้เนาะนี่
อันนี้สู้ปลาได้อย่างเดียวน้ำเอาไว้จะสดเนาะ น้ำไว้ต่างหากเนาะ เดี๋ยวน้ำเอาไว้ต่างหากพี่น้อง สดน้ำเลยสำหรับน้ำพี่น้อง สมุนไพร เต็มที่บาทเนี่ย
ต้มปลาคอกั้งพี่น้อง อันนี้แก้วบักม่วงแม่นบ่นี่
เจียวอัน เจียวส้มพี่น้องเจียวส้ม
แก้วส้มบักม่วง
ต้มปลาข้าวกัง
เจียวส้มเนี่ย ตัวนี้เจียวส้มอันนี้สำหรับ สดอย่างเดียวเนี่ยสด
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวแรงครับครับ
ครับพี่น้อง แซ่บ
มื้อนี้มีอันปลาเลิศเพิ่นมากินข้าวนำพี่น้องก็มาทายถ้ำอยู่ไฮเพิ่นนี่ล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เจ้าส้มเด้อบางใช่ นี่ปลา กำลัง ต้มใส่สมุนไพรอย่างดีพี่น้อง สมุนไพรเพื่อนกัน ถ้าไม่ได้จับไม่อย่างเงี้ยสมุนไพร ครบเครื่อง
ขาตะไคร้ธรรมดาครับ
ปลาตะไคร้มะกรูด
เอาไว้มันออกเสียงมันยังว่าเดี๋ยวว่า
นี่ครับ
หอม
อะไรมาครับ
มาไม่หลานมาไม่ ไม่เข้าไม่เข้าเอ้า
มีแก้วอันแก้วบองม่วงพี่น้องกับไม่แก้วมีแก้วบองพร้อมนี่
มันเจ้าหวังเจ้าม่วงเนาะสองเจ้า
เป็นอะไรพานจบอันนี้เจ้านี่ ตรงเนี้ยปลาคอกั้งไหมเป็นตาแสบแต่
อันนั้นบ่ เจ้าม่วงกับสมสมเนี่ยนะพี่น้องแล้วปลาเนี่ยก็
แม่นบ่
แซ่บ
นั่งลูกนั่ง
มาหลานมา
มาแม่มาแม่ร้านน้อยนั่งแม่ร้านน้อยเอ้ย
เอา
นั่งลูกนั่งนั่ง
ก็นั่ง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 ร้านน้อยนี่
นั่งนั่งโอ้ข้อหัดเดี๋ยวโอ้ข้อหัดอยู่ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นั่งครับนั่งครับขอเรียนข้อหัดนะลูกนั่งนั่ง
อ่ะ ไป
เอาข้าวปลา ข้อไงปลาข้อกั้ง
กินลูกกิน
สู้กำลังสู้กำลัง
ไงปลาข้อกั้งจ้าหลาน
กินลูกกินอย่ากินจ้ะ กินไม่กินจะคอน เดี๋ยวไม่กิน
แก้วม่วงมันสมแซ่บเลยพี่น้อง ระวังครับ
ทางบดแดงหอมจีน
เป็นไรพันมีไส้แสบอยู่บ่ต้มปลาคอกั้งเฮานี่
ขาพันหนวดพี่น้อง
ครับ
พันหนวดญาติไม่เอา ว่า
เนี่ย
ย้ายอัน ย้ายขึ้นฮอด
เนี่ยว่าขาพันหมด
เพิ่นเลยมาเอา
อืม
ที่รถเก๋งมาเอาย้ายเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ได้
จับจับ
ไป
จ้ำจ้ำจ้ำเลยจ้ำจ้ำ
กำ
จ้ำ
จับต้มบ่
เออ
จ้ำเลยจ้ำจ้ำกิน
กำ ใช่เลย
กิน บ่ จ้ำน้ำมันบ่
เป็นไง จำน้ำบ่
ปลาเขาใหญ่อยู่พุ่นน่ะ
เอาให้มั้ง จ้ำเอา จ้ำลูกจ้ำแซ่บ
กินข้าวแรงน้ำกันนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บลูก
ฝากไว้พี่น้อง ไม่ใช่ต้มปลาควาพี่น้องนี่ต้มปลา เพราะกันเนี่ยว่าอย่างก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาข้าวกั้งครับ
เพราะกั้งยากำลัง
ผมว่าจะกำลังใช่ป่ะ ล้วนๆครับอันนี้ครับ บ่มีตัวอื่นปลาตัวอื่นบ่มาผสมนะครับ พระเจ้าว่าอยากกำลังเพิ่นว่าครับ แล้วมั้งครับ
อย่างร่างไหน
ออกไปออกไปลูกออกไป
โอ้ ย
เนี่ย
ไข่มดแดงใส่ต้มไข่มดแดงพุ่นน่ะ
แซ่บลูกกินอันกินกินมีเขาลูกเขา
เหลือน้ำเยอะ น้ำมันต้องหักต้องหักเนี่ย
ไข่หมดของเขา ไข่มดแดง
ขาปลาหนวดเนาะ
ขาพันหนวดนี่
พานหนวดพานใบพานนั่นน่ะพานวาดมันเนี่ย
ปลาหนวดพานนั่น
ไปพานอยู่พี่น้อง ขาดอยู่
ปลาหนวดยายเพิ่นบ่สบาย เพิ่นได้งั้น พี่น้องเพิ่นได้มาเอาไปสามมือเพิ่นว่า
มันเมื่อบ้านไม่ขึ้นหรอก
เมื่อบ้านว่ายายคือทอด
อืม ไข่โป้งมัน
ฝนตกแน่ไข่มดแดงก็มานะ
ยอดยอด
อืม
หลวงพ่อไอ้คนเอามา
ใส่มันตัวพามันใส่มันสุดยอดใส่มัน
แต่พันไม่ใช่มักแต่คุยอย่างเดียวแจ้วก็คุยอย่างเดียวนะฮะ <laughs> คุยนะ
พี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บค่ะขนาดเลย
เดี๋ยวมุนเนี่ยอยู่มาเป็นใส่ มุนแน่เนาะ
อยากไป เริ่มจังหน่อยนึง เนื้อมันจะเปื่อยเร็ว แล้วเขากั้ง
แซ่บอยู่เนี่ย
เป็นไหนไปเลิศแซ่บอีบ่เจ้า
แซ่บ
บ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ใส่พอมันแดง
มันได้หมุนไปแบบนี้เนาะ
มันนี่ก็มากินนี่นะ
อืม
มากินด้วยชาโปสปาอยู่ไฟไปแล้วเฮ้ยเลิกเพิ่นไปเลิกเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นนี่ก็ได้
อยากไหม
เดี๋ยวมาพูดว่า
พาพาลุยครับ
แล้วก็ไปตึกในหนองมาท่านง่ายว่างไปครับนี่ว่างไปได้ง่ายนะครับง่ายนิดหน่อยนึง แล้วซื้อมางมเอาครับ เรือแต่ว่างไอ้ว่างข้อกั้งครับไอ้เรือแต่ลูกเรือตลาด
โบราณเขาเจ้า
กับเอี้ยงโคก <laughs> เอี้ยงโคก ที่ว่าสู้เบื้องนะครับเอี้ยงโคกก็ได้นี่แต่ลูกว่าเอี้ยงโคกก็ได้
สุดยอดเลย
ลูกเจียวเนี่ยครับลิดฮะ
แบบเนาะ หมูทุกอย่างอ่ะ
เจียวแต่มะม่วงนะ
เอามาเดินกัด เราบอกคนเถอะ
อยากรวมแน่เนาะ ไข่ เอาแรงของพาไม่ใจ
ขอลอง
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเสียงพระเทศเพิ่ม
อืม
<laughs> เปลี่ยนนะจ๊ะเกี่ยวแล้วไม่เสียงพระเทศ
ไปวัดพี่น้อง
มันไก่ฮะ
เอา แถบ คำหนึ่งห้าวคำอย่างเนี่ยตามไม่ใช่
ช่วงนี้กำลังอันนั้นอยู่ครับก็เลยบ่ค่อยเว้าปานใด เดี๋ยวปั้นข้าวมันสิกระเด็น <laughs>
เอา ยำทั้งสองเจียวพี่น้อง เหลือแล้ว เป็นกันเนาะ มันก็มันกินอะไร
อันนี้มัน
ตัดตัวเฮา
ไอ้ขี้แดงขี้แดงพวกนี้
อืม
ไข่มดแดง
แซ่บๆเนาะ ทำงานน้ำส้ม ส้มลำเลยนะ โอ้ป่า ไม่ใช่ เตรียมประถาดดูจัดการไหม ทำยังไงตัว
ครับ เดี๋ยวก็กินคำเนี่ยครับเดี๋ยวก็สิให้มือกงมือกล้องเขาก็สิกินน้ำแหนมบ่ให้เขาก็ได้ทายแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวคือว่าแบบได้ใช่พันยก เอาคลิปนี้เอาไว้ในก้อนบอกเขาขึ้นนั่นแหละครับ
เดี๋ยวกันเหรอ
ก็ให้มือกล้องไว้เลยให้มันกินโคกเขาเนี่ยนะเนี่ย นะครับ
แม่ รับขึ้นเราแค่ไม่ต้อง
ครับ
แซ่บแซ่บบ้านไม่ได้แซ่บปะ
แซ่บครับแซ่บครับ
แซ่บปะเลิศ
เอา
แซ่บ
รับที่นี่เอาใช่ไหมพี่น้อง
ครับนะครับ สำหรับแล้วอันนี้ครับแซ่บนะครับ
แซ่บแล้วผมยังไม่ได้นั่นหรอกผมกินตลอดแต่ว่าคลิปนี้เอาใช่ไหมพี่น้องโอเคครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเริ่มกันเลยครับนะครับ